น้อมกราบคติธรรมคำสอน พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ จิตตาพุทธวันนี้ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง หนี้สินท่วมหัว เงินทองไม่พอใช้จ่าย ให้บูชาสองสิ่งนี้ ช่วยดึงดูด โชคลาภทั้งแปดทิศ จนลืมไปเลยว่าเคยจนมาก่อนค่ะ คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าจะเป็นในยุคสมัยอดีต หรือยุคปัจจุบัน ปัญหาในเรื่องของการเงินไม่พอใช้จ่าย ก็ยังมีให้เห็นอยู่เสมอ ยิ่งปัจจุบันนี้ที่ภาวะเศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงตกต่ำ แต่สิ่งของจำเป็นต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน กลับมีราคาที่แพงขึ้น ทำให้การควบคุมค่าใช้จ่ายกลายเป็นเรื่องยาก แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงวิธีการแก้ปัญหา ควรจะดูที่ต้นเหตุของปัญหาก่อนนะคะ ว่าทำไมถึงมีเงินไม่พอใช้จ่าย ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนเมื่อได้เงินมาแล้ว ก็นำมาจับจ่ายใช้สอย โดยไม่มีการวางแผนก่อน อีกทั้งยังไม่ทันคิดถึงเรื่องเผื่อเงินไว้สำหรับการเก็บออม แค่เข้าช่วงกลางเดือน เงินก็เริ่มทยอยใช้สอยจนหมด น่าจะเห็นกันแล้วว่า ปัญหาที่ทำให้เงินไม่พอใช้ ส่วนมากนั้นก็เกิดจากการขาดวินัยในการใช้เงินของตัวเราเองค่ะ วันนี้ทางจิตตพุทธะจึงได้นำเคล็ดลับในการเสริมดวงการเงิน มาแนะนำท่านผู้ฟังค่ะ เป็นวิธีโบราณที่สามารถทำได้ง่ายๆ นั่นก็คือ การบูชาไข่แปดฟอง บนข้าวสารหนึ่งถ้วย ช่วยดึงดูดโชคลาภ เงินทอง ทรัพย์สินเพิ่มพูน มีกินมีเก็บ เงินไหลเข้ามือไม่ขาดสาย จนลืมไปเลยว่าเคยจนมาก่อนค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็ไม่ยากเลยค่ะ สามารถหาได้ง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง ไข่ไก่ ให้เลือกเบอร์ใหญ่ที่สุดนะคะ จำนวนแปดฟอง สอง ข้าวสาร สาม ภาชนะใดก็ได้ที่ใส่ข้าวสารและไข่แปดฟองได้พอดี ส่วนวิธีการบูชา ให้คุณผู้ฟังนำไข่แปดฟอง วางไว้บนภาชนะ ใส่ข้าวสาร แล้วนำมาวางไว้ ทางทิศเหนือของบ้าน หน้าหิ้งพระ หรือโต๊ะทำงาน ไม่ต้องจุดธูปก็ได้ค่ะ แล้วให้กล่าวว่า ขอให้ไข่ดูดโชค ทั้งการงาน การเงิน ไหลเข้ามาเยอะๆ บทสวดบูชา ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วภาวนาคาถาว่า พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด โชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมา การงานราบรื่น เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ โดยให้เปลี่ยนไข่ใหม่ทุกๆเจ็ดวันนะคะ และเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง หากมีโชคลาภ สามารถนำไข่ที่เราบูชามาประกอบอาหารได้ค่ะ แนะนำให้ใช้ไข่เบอร์ใหญ่ที่สุดในการบูชานะคะ จะเป็นการดึงดูดโชคลาภ เงินทองทั้งแปดทิศค่ะ และถ้าหากคุณผู้ฟังอยากมีเงินเหลือกิน เหลือใช้ แถมมีไว้เก็บออม ก็ขอแนะนำวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ รับรองว่าช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ วิธีที่หนึ่ง คือการพิจารณาค่าใช้จ่ายประจำ ค่าใช้จ่ายประจำในที่นี้ หมายถึง ค่าใช้จ่ายที่ต้องเกิดขึ้นแน่ๆ ในแต่ละเดือน เช่น ค่าเดินทาง ค่าเช่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถยนต์ หากลองพิจารณาดูแล้ว ค่าใช้จ่ายเหล่านี้นั้น มากไป หรือเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน คุณอาจจะต้องมองหาช่องทางใหม่ เพื่อลดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ลง เพราะค่าใช้จ่ายเหล่านี้ คุณจำเป็นต้องจ่ายแน่ๆ ในทุกเดือน หากไม่สามารถปรับลดลงได้ ก็จะเกิดปัญหา ที่ต้องใช้เงินเดือนชนเดือน แบบนี้ไปเรื่อยๆ ยิ่งถ้ามีค่าใช้จ่ายที่ฉุกเฉินขึ้นมา รับรองว่าจะต้องมีเงินไม่พอใช้จ่ายอย่างแน่นอน ทางที่ดี ค่าใช้จ่ายประจำเหล่านี้ ไม่ควรเกินกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เพื่อให้เหลือเก็บ และมีสำรองไว้ใช้ เผื่อกรณีฉุกเฉินต่างๆ สอง แบ่งเงินที่ต้องใช้ให้เป็นระบบ มีเพียงแค่ไม่กี่คน ที่เมื่อได้เงินมาแล้ว จะแบ่งเงินที่ได้ออกเป็นสัดส่วน เพื่อเตรียมใช้จ่ายตามที่ตั้งไว้ ส่วนใหญ่มักจะรวมไว้ในกระเป๋าเดียว เมื่อถึงคราวต้องใช้ก็ค่อยหยิบออกมา แต่เมื่อรู้ตัวอีกทีก็ต้องพบว่าเงินนั้นใกล้จะหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ทางเราก็ขอแนะนำเทคนิคการจัดการเงินไว้ใช้จ่ายให้เป็นระบบ โดยจะแนะนำให้แบ่งออกเป็นสี่ส่วน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เงินสำหรับค่าใช้จ่ายประจำ สอง เงินสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน สาม เงินสำหรับเก็บออม สี่ เงินสำหรับใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัว คุณผู้ฟังคะ การจัดแบ่งเงินที่มีจะทำให้คุณเห็นขอบเขตของจำนวนเงินที่สามารถใช้ได้ในส่วนนั้นๆค่ะ เป็นการสร้างวินัยไม่ให้ใช้จ่ายเงินจนเกินตัว เพื่อป้องกันปัญหามีเงินไม่พอใช้ สาม แยกให้ออกระหว่างอยากได้กับจำเป็น หลายๆคนอาจจะมองว่าสินค้าเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ต้องมี แต่ถ้าคุณอยากออมเงินและมีเงินไว้ใช้จ่ายให้เพียงพอ ต้องแยกแยะให้ออกนะคะ ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะซื้อนั้นจำเป็นจริงๆ หรือแค่อยากได้กันแน่ ถ้าคุณแค่อยากได้ แล้วเงินที่มีอยู่เริ่มจะไม่พอใช้ คุณจำเป็นต้องสร้างวินัยในการใช้เงินให้กับตัวเอง แม้ว่าครั้งแรกๆ อาจจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่เมื่อคุณทำไปบ่อยๆ คุณก็จะใจแข็งขึ้น เป็นการสร้างวินัยทางการเงินที่ดีให้กับคุณเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างค่ะ สี่ มองให้เห็นถึงค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นด้วยบัญชีรายรับรายจ่าย คุณผู้ฟังคะ ในบางครั้งพอลองมานั่งคำนวณถึงค่าใช้จ่ายที่ผ่านมา อาจจะสงสัยกันว่าทำไมเงินส่วนนี้หายไป ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่เผลอไปใช้ โดยไม่ทันได้นึกถึง อย่างเช่น ขนม หรือเครื่องดื่มต่างๆ แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ฟังดูเหมือนว่าเป็นเพียงค่าใช้จ่ายเล็กน้อย ที่ไม่ส่งผลอะไร แต่เมื่อรวมกันหลายๆชิ้นแล้ว ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะพอสมควรเช่นกัน ซึ่งมักจะซื้อโดยไม่ทันระวังเสียด้วย หากลองคิดดูดีๆ คุณอาจจะเสียเงินไปกับสินค้าเหล่านี้เป็นพันบาท ซึ่งเราสามารถลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ลงได้ ด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งจะทำให้คุณมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในเดือนนั้นๆ ใช้เงินไปแล้วเท่าไหร่ และสามารถตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นส่วนไหนออกได้บ้าง เพื่อให้มีเงินไว้สำหรับการออมเงินเพิ่มมากขึ้นค่ะ ห้า ปล่อยวางบัตรเครดิต การนำเงินในอนาคตมาใช้จ่ายสำหรับสินค้าราคาแพง ก็อาจจะเป็นเรื่องดีที่ทำให้คุณไม่ต้องแบกรับภาระทางการเงินที่หนักจนเกินไป แต่ก็มีไม่น้อยที่ใช้บัตรเครดิตไปกับทุกอย่าง ซึ่งทำให้กลายเป็นการสร้างหนี้ก้อนเล็กๆ อยู่ตลอดเวลาค่ะ จนทำให้คุณไม่สามารถมีเงินเก็บได้ คุณผู้ฟังคะ ถึงแม้ว่าบัตรเครดิตจะเป็นตัวช่วยที่ดี ที่ทำให้คุณสามารถนำเงินในอนาคตมาใช้จ่าย เพื่อซื้อสินค้าที่มีราคาสูงด้วยการผ่อนชำระ แต่ก็เป็นเหมือนดาบสองคมที่อาจก่อให้เกิดหนี้สิน จนทำให้ต้องนำเงินเดือนมาชำระ สุดท้ายเงินก็ไม่พอใช้ ดังนั้นควรจะจบปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง ด้วยการปรับนิสัยตัวเองใหม่ ปล่อยวางบัตรเครดิตที่คุณมี พยายามใช้จ่ายด้วยเงินสด ป้องกันการใช้บัตรเครดิตจนเคยตัว จะได้ไม่เป็นปัญหาในระยะยาวค่ะ หก รายได้เสริม เพิ่มโอกาสทางการเงิน หากลองพิจารณาค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนดูแล้ว ยังมีเงินไม่พอใช้ อีกทั้งยังไม่สามารถลดค่าใช้จ่ายลงได้ หากเกิดกรณีแบบนี้ คุณอาจจะต้องหาช่องทางในการสร้างรายได้เสริม เพื่อสร้างเงินทุนสำรองสำหรับใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและยามฉุกเฉินนะคะ ค่ะคุณผู้ฟัง และสำหรับเรื่องราวที่ทางช่องจิตตพุทธะได้นำมาฝากคุณผู้ฟัง ก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่าเนื้อหานี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ เป็นธรรมทาน ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง สุดท้ายนี้ทางเราขอให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภวาสนา ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ